สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้กะเป็นตอนแลงๆเนาะทุกคน เวลากะประมาณนั้น 2-3 โมงนี่ละ มื้อนี้กะข้อยสิไปงมหอยเนาะทุกคน ไปงมหอยอยู่ท่งนาแคมบ้านนี่เนาะ ไปทุกคนไปเบิ่งนำเดียวบัดนี้ บรรยากาศครึ้มๆ ฝนเนาะทุกคน นี่ เฮามางมหอยวันนี้กะห้าคนเนาะ นี่ นี่ ลมทางห้าวอีก นี่เนาะทุกคน อันนี้กะแม่นพายที่เฮาสิงมหอยเนาะ พายแคมบ้านเลยนี่ นี่เนาะทุกคน อันนั้นกะแม่นบ้าน คือบ้านเลยเนาะทุกคน นี่บ่เนี่ย อันนี้กะแม่นทางไปไฮ่ไปนาเขาเนาะทุกคน นี่ นี่เนาะทุกคน หอยกะมีอยู่ทุกคนเอ้ย เอาหากะลงนี่กะ อุ้ย ปลาก็มีนะ ปลาก็มี แบบเจ้ายังไง เพาะยิกๆ อ่ะ
โอเค
ลงมางมที่ไหน นี่เนาะทุกคน มา ทุกคน หม่องน้ำตื้นนี่ก็มีนี่ หมู่เอาอยู่ อันนี้แม่นโคที่เขาไต่ไปนาทุกคน เขาไต่ไปหั่น เวลาน้ำไม่หลายเนาะ เขาไต่ไป พักเรื่องนี้ บอก ไปมาตรงนี้จ้ะ หาตามป่า ตามป่าผักอันนี้ ผักปอดบ่ ผักอันนี้ ผักปอดนี่หญ้านี่เนาะ หาตามป่าผักปอดเนาะทุกคน เคยมางมจักเทื่อตาล หอยนี่
บ่เคย
หลายเทื่อละ มีเคย สาวตาลก็บ่เคยมางม เฮาก็หาก็เคยมางมเนาะทุกคน หาเคยมางมบ่อนนี้บ่อนทำอิดละ ป่าหญ้าป่าเข้าเนาะ สาวหญ้าเพิ่นย้านปิงเนาะทุกคน ดินกินนี่หมดครบบ่ปิงจับ ผักอันนี้นะกินได้เนาะทุกคน ผักปอดอันนี้นะ เคยเห็นอีตาเขากินอยู่ ตอนนี้เฮากะกำลังย้ายบ่อนงมเนาะทุกคน ไปงมอยู่ผาในอีเนาะ นะฮะ ผานั่นเนาะทุกคน บรรยากาศยามแลงๆ บ้านเฮาเนาะทุกคนนะ อากาศน่ะดีหลายเนาะทุกคน ฝนตกหากะย่า นะ ผู้หมู่เขาย่างไปก่อนละ กกไม้นี่ก็ใหญ่อีหลีเนาะนะฮะ กกไม้โพธิ์ได้นี่นะ มะนะคะ เป็นมะ นี่เนาะทุกคน เฮาสิมางมอยู่บ่อนนี้บัดนี้ เมื่อกี้นี่งมอยู่พุ้นเนาะ มันเป็นฝายยาวเนาะทุกคนเนาะ ยาวขึ้นมาเทิงพุ้นนะ พุ้น เทิงพุ้นลงมาพี้ พุ้น ฮอดพุ้นเนาะทุกคน ไหลลงมานะอี นี่เนาะทุกคน หอยนี่ ขี้ดินเนาะทุกคน เฮาต้องเมอ เฮาต้องแซก่อนเนาะทุกคนเนาะ กว่าสิกินได้นะ กว่าสิแกงได้นะ แซกะประมาณมื้อนึง คืนนึง ก็แกงได้ละ อันนี้ก็สาวตาล เฮินก็คือเดียวเนาะทุกคน โซนเดียวมา ยามแลงๆ แล้วกะมาหากิน นี่ สาวตาลเพิ่นได้หลายอีหลีบัดนี้ หน่วยก็บักใหญ่ๆ น้ำก็บ่พอเลิกปานใดเนาะทุกคน ประมาณกายหัวเข่า กายหัวเข่าขึ้นมาหน่อยนึง ลงเลิกหลายก็ย่านปิงเนาะทุกคน ปิงจับย่าน ฝนก็เริ่มยิบมาแล้วบัดนี้นะ กะเฮาก็ได้ลงอีเนาะทุกคน บัดนี้กะงมจนพอได้แกงพอกินเพิ่นเนาะทุกคน ยังยาก หอยก็ได้มีหลายไปแล้วเนาะทุกคน เฮาหาก็ลงงม ตามดีพอ ปลาน้ำเลิกอันนี้ ปีนั้นเด่น ยามหนาว ตูไปงมกับอีเทาะ จนขี้คร้านลง มันหนาว ยามนี้แค่แน่มันฮ้อน
ตอนตูยังน้อยๆ เถอะ
นี่หอยสวยงาม คนได้หลายกว่าหมู่ เพิ่นเอาคุลงมาลอยนะทุกคน เอาคุนี่มันไหลไปนำน้ำเลยได้นะ เฮาก็ลอยเนาะทุกคน บัดนี้นี่ ที่ต้องย่านจม เพราะมันเป็นอันนี้เด้ เป็นคุเป็นกระสาม มีจมน้ำเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคน ป้า นี่เนาะทุกคน หอยเฮานี่ กระซ้ำมันก็ลอยน้ำแบบนี้แล้วนี่เนาะ นี่หอยจุดมือละ มาทุกคน กระซ้ำข้อยน่ะไหลเข้าป่าแล้วบัดนี้ ไปเอากระซ้ำก่อน หม่องนี้น้ำก็ยังเลิกๆ แม่นเนาะทุกคนเนาะ นี่ หม่องพุ้นกะมีเลิกไปเลยทุกคนเลย มันแคมคันนา แคมเฮือนา แคมเดิ่น คนหอยที่ซุมเฮางมกะ นี่ หอยที่เฮางมมื้อนี้กะ เฮาไม่ได้กินมื้อนี้นะทุกคน เฮาสิไปกินมื้ออื่นพุ้นละ เพราะว่าเฮามื้อนี้เฮาต้องแซ่ก่อนนะทุกคน แซ่ให้ขี้ดินออก ขี้ดินคายออกจากปากหอยนะทุกคน ตอนนี้กะเป็นเวลา 4-5 โมงแล้ว เฮากะสิได้เมือเฮือนเนาะทุกคน เขาอันพุ้น ผู้สาวเพิ่นกะเมือหานึ่งข้าวเนาะทุกคน หาเฮ็ดเวียกเฮือนยามแลงๆ เนาะ ตอนนี้ซุมเฮากะสิได้พาเดียวเมือเนาะทุกคน ตอนซ้อนนี้เนาะทุกคน บรรยากาศท่งนาแคมบ้านเฮานะคะ ยามแลงๆ แบบนี้บรรยากาศนะโคตรดีแล้วเนาะทุกคน ข้าวกะกำลังม่าน กำลังซอง คลิปนี้เฮากะสิจบเพียงเท่านี้ละ คลิปหน้าพ้อเดียวใหม่เนาะทุกคน